ในคลิปนี้เรามาลุยกันในข้อสอบ NETSAT ปี 65 รอบ 1 ซึ่งข้อนี้ถ้าน้องจำสูตรกำลังสองสมบูรณ์ได้น้องฟันคะแนนได้เลย ทีนี้เดี๋ยวพี่ทวนสูตรก่อน สูตรที่ใช้ในข้อนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าบวกหลัง ทั้งหมดกำลังสอง สูตรที่เราท่องกันก็จะเป็นหน้ากำลังสอง บวก2หน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสอง คือกำลังสองมันแจกมาเลยไม่ได้นะ ถ้าตรงกลางตรงนี้เป็นบวกลบแจกกำลังสองไม่ได้ อีกสูตรหนึ่งที่เรียกว่าหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง เราก็จะมีการท่องว่าหน้ากำลังสอง แต่ว่าต้องเป็นลบ2หน้าหลัง แล้วก็ค่อยบวกหลังกำลังสองสำคัญมาก อย่า จำสลับนะสำคัญมาก อ่ะดูกัน โจทย์สั่งว่าการกระจายนิพจน์ข้อใดก็คือข้อใดกระจายถูกต้องหมายความว่าซ้ายกับขวาข้อใดถูกต้องอ่ะช้อยหนึ่ง งั้นพี่ขออนุญาตเริ่มจากก้อนนี้นะก้อนนี้นะก้อนนี้นะ คือพี่ต้องการเช็คว่าไอ้เจ้าก้อนนี้ที่อยู่ด้านซ้ายอ่ะเวลาเรากระจายกำลังสองเข้าไปคูณนั่นคูณนี่เนี่ยมันเท่ากับด้านขวาไหมถ้าเท่ากันก็ตอบถูกถ้าไม่เท่าก็ไปข้อถัดไป อ่ะ ข้อนี้น้องต้องมองว่าคนนี้คือหน้า แล้วก็คนนี้คือหลัง มันก็เลยอยู่ในรูปหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง สูตรก็จะเป็นหน้ากำลังสองเรียกว่า x กำลังสอง แล้วก็ลบกับ2หน้าคือ x หลังคือ2แล้วก็บวกหลังกำลังสองคือ2กำลังสองทันปะส่วนอีกก้อนหนึ่งน้องก็ต้องแจก x เข้าไปทั้งคู่ เหมือนคูณเข้าอ่ะ ตัวแรกก็จะเป็น x กำลังสองแล้วก็บวก 4x ลักษณะนี้ งั้นตัวแรกอ่ะพี่ขออนุญาตเขียน x กำลังสองเฉยๆเสร็จแล้วก้อนถัดมามันเอา2คูณ x คูณ2อ่ะเขาเรียกว่า 4x น้องจะได้ลบ 4x แล้วก็บวกกับ2กำลังสองได้เลข4แล้วก็ค่อยไปบวกกับอีกก้อนหลังที่เป็น x กำลังสอง แล้วก็บวก 4x ทีนี้น้องสังเกตว่ามันจะมีคนที่ตัดกันได้คนคนนั้นก็คือ4อะไรนะ 4x เจ้ากันได้ เนาะแต่ว่า x กำลังสองกับ x กำลังสองอ่ะมันจะรวมกันเป็น 2x กำลังสอง แต่ว่ายังไม่หมดมันมีอีกหนึ่งตัวที่ชื่อว่าบวก4ลักษณะนี้ ทันนะ อ่ะทีนี้มันดึงใครได้2กับ4อ่ะเห็นไหม2ต้องดึง2เพราะว่า2ถือว่าน้อยสุดเอ้าไม่ต้องดึงดึงทำไมวะพี่ นั่นน่ะสิ เพราะว่ามันทำไมกันมันเท่ากันพอดีแสดงว่าข้อหนึ่งถูกไม่ต้องดึงข้อหนึ่งถูก พี่ไปต่อนะ ข้อ2ข้อ2เป็นการเช็คว่าอีซ้ายกับอีขวาเท่ากันไหม เรื่องอะไรนะโอเคใครไม่ทันแคปไว้นะข้อ2ข้อ2เนี่ยถ้าน้องไปกระจายกำลังสองดื้อๆอย่างเงี้ยผิดเพราะว่ามันจะอยู่ในสูตรหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง น้องต้องมองว่าคนคนนี้คือหน้าแล้วคนคนนี้คือหลัง เห็นไหม มันเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเขาเรียกว่าหน้ากำลังสอง แล้วก็บวกกับ2คูณหน้าคือ x หลังคือเลข4ทันใช่ไหมแล้วก็บวกหลังกำลังสองคือ4กำลังสอง ส่วนอีกก้อนหนึ่งน้องอย่าเผลอเพราะว่าคนที่น้องต้องแจกอะน้องจะต้องเอาเครื่องหมายลบไปด้วยเมื่อกี้ไม่เห็นเอาเครื่องหมายคือถ้าเป็นเครื่องหมายบวกอะไม่ต้องเอาเครื่องหมายก็ได้ก็คือเหมือนแจกบวกเข้าไปอะแต่ว่าถ้ามันมีลบเมื่อไหร่ น้องจะต้องเอาลบไปด้วยเอาลบแจกเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าแจกก้อนแรกลบ x คูณลบลบ x คูณ x ได้ลบ x กำลังสอง แล้วก็ลบ x ไปคูณกับลบ1บวก x ก้อนแรกเหมือนเดิมชื่อ x กำลังสอง ก้อนถัดไป2คูณ x คูณ4 2ได้ 8x แล้วก้อนถัดมา4กำลังสองได้16แล้วก็ลบ x กำลังสองแล้วค่อยบวก x ทันใช่ไหม ทีนี้คนที่ตัดกันได้ก็คือ x กำลังสอง ตัดกันได้ แต่ว่า น่าเสียดาย เพราะว่า 8x กับ x อะ เขาจะรวมกันได้ 9x แล้วก็ค่อยบวก 16เพราะฉะนั้น ข้อ2ผิด แน่ๆเพราะว่ามันได้ 7x บวก16แสดงว่าถ้าข้อ2ผิดแน่ๆน้องแคปไว้นะถ้าข้อ2ผิดแน่ๆข้อ4มึงผิดแน่ๆเพราะข้อ4ถูกทุกข้อและเขาถามว่าข้ออะไรถูกเมื่อกี้เราคิดมาแล้ว ตอบข้อ1ครับข้อ3น้องลองไปกระจายเองนะโอเค